ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก จับตาครม.เคาะกู้เงิน 1.12 แสนล้านบาทขาดดุลงบปี 67 พุ่งทะลุ 8 แสนล้าน ก็อย่างที่บอกรัฐบาลนี้นะครับเข้ามานะครับหาช่องหาทางกู้กู้กู้เพื่อจะเอามาแจกอย่างเดียวไม่ได้คิดจะแก้ไขปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่ได้คิดจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหรือเปล่าหาวิธีกู้อย่างเดียวนะครับกู้นะครับจนแทบจะเต็มเพดานกู้จนหนี้สาธารณะท่วมนะครับคำถามคือไม่คิดจะหาวิธีอื่นไม่คิดจะหาทางอื่นโดยที่ไม่ต้องกู้แล้วหรือมีสมองแค่กู้เท่านั้นหรือไม่มีสมองไม่มีสติปัญญาในการที่จะแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นนอกจากวิธีกู้แล้วใช่ไหมนี่แหละครับรัฐบาลนี้ก็คือรัฐบาลเดิมอย่างที่ผมบอกและผมเคยพูดเสมอว่าถ้าวันนี้ประเทศมันจะเดินหน้าไปได้มันคงเดินหน้าไปแล้วเพราะครม.นี้กับครม.เดิมเนี่ยหน้าตาเหมือนกันหน้าตาเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับการที่นะครับประเทศจะเดินหน้าไปได้ต้องมีครม.ที่มีความรู้ความสามารถแต่ครม.แบบนี้มีความรู้ความสามารถนะครับเพราะอะไรครับเมื่อ8ปีที่แล้วก็ครม.นี้มาชุดนี้ก็ครม.เดิม แล้วประเทศจะเดินหน้าไปได้ไงวันนี้มีทางเดียวกู้กู้กู้แล้วก็กู้นะครับจับตาครม.นะครับหารือแผนการคลังระยะปานกลางฉบับปรับปรุงนะครับเตรียมเคาะกู้เงินอีก 1.12 แสนล้านบาทเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณในปี 2567 ส่งผลให้ยอดรวมพุ่งทะลุ 8 แสนล้านบาทนะครับวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 ที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.โดยจับตาคณะกรรมการนโยบายการเงินของการคลังของรัฐเตรียมเสนอแผนการคลังระยะปานกลางฉบับทบทวนครั้งที่ 2 หลังจากที่ประชุมเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาโดยเห็นชอบให้ทบทวนแผนครั้งใหม่เพื่อรองรับการดำเนินการโครงการดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตตามนโยบายของรัฐ สำหรับแผนการคลังในระยะปานกลางฉบับนี้ได้มีการปรับปรุงกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ใหม่อีกครั้งหลังจากรัฐบาลเตรียมออกพรบงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 วงเงิน 1.22 แสนล้านบาท โดยในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีพ.ศ. 2567 วงเงิน 1.22 แสนล้านบาทในรายละเอียดจะมีการกู้เงินเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณปี 2567 วงเงิน 1.12 แสนล้านบาทอีกส่วนคือการประเมินว่ารัฐบาลจะจัดเก็บรายได้เพิ่มเติมอีก 10,000 ล้านบาททำให้กรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมจะอยู่ที่ 1.22 แสนล้านบาท ซึ่งใกล้จะเต็มเพดานหนี้สาธารณะ อย่างไรก็ตามหากพิจารณานะครับงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 เดิมสำนักงบประมาณได้ตั้งกรอบวงเงินไว้จำนวน 3,480,000 ล้านบาทนะครับโดยกำหนดรายได้สุทธินะครับจำนวน 2,787,000 ล้านบาทและกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณจำนวน 693,000 ล้านบาทหากนะครับรวมกับการจัดงบประมาณเพิ่มในปี 2567 อีก 122,000 ล้านบาทจะทำให้กรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายปี 2567 ในภาพรวมเพิ่มขึ้นเป็น 3,602,000 ล้านบาท ขณะที่วงเงินเพื่อชดเชยการขาดดุลนับเดิมสำนักงบประมาณได้ตั้งกรอบวงเงินขาดดุลไว้ที่ 693,000 ล้านบาทแต่เมื่อมีการจัดงบเพิ่มเติมปีงบประมาณ 257 จะต้องมีเงินกู้เพิ่มเติมอีก 112,000 ล้านบาท จะทำให้กรอบวงเงินกู้ชดเชยขาดดุลในปีงบประมาณ 257 เพิ่มขึ้นเป็น 805,000 ล้านบาทด้วยนายเฉลิมพลเพชรสูตรผู้อำนวยการสำนักงบประมาณกล่าวก่อนหน้านี้ว่าการอนุมัติกรอบวงเงินเพื่อชดเชยงบขาดดุลวงเงิน 1.12 แสนล้านบาทส่งผลให้กรอบการขาดดุลงบประมาณเพิ่มขึ้น 0.14% ซึ่งจะทำให้สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP เพิ่มเป็น 68 แต่ไม่เกินกรอบวินัยการเงินการคลังที่กำหนดเพดานหนี้สาธารณะไว้ 70% ต่อ GDP นะก็ต้องบอกก่อนนะครับไม่เกินวงเงินนะครับเพราะสามารถกู้ได้ถึง 70% แต่คุณจะกู้กู้กู้อย่างเดียวนะครับแล้วอ้างว่ามันไม่เต็มทำไมคุณไม่มีสมองไม่มีสติปัญญาในการที่จะไม่กู้แต่ใช้วิธีการบริหารงบประมาณทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยเพื่อให้เกิดประโยชน์นะครับถามหน่อยนะครับรัฐบาลมีปัญญาได้แค่กู้กู้แล้วก็กู้เหรอครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ